สวัสดีค่ะข้าวหอมลั๊นลานะคะ จะพา มา ที่ภูเขานะคะ
โอ้วันนี้จะลองไปวัดถ้ำวัดถ้ำนาคา
ค่ะ
เนาะไปดูหินที่เป็นเกล็ดงูเกล็ดพญานาค
ค่ะ
ข้าวหอมจะปีนไหวไหมเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ไม่แน่ใจ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หรือจะรอที่รถ
พร้อมค่ะ
โอเคเอาบรรยากาศเดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศอ่ะหอมอธิบายให้ฟังหน่อยเป็นยังไงเจออะไรมั่ง
ก็มีภูเขา
อือหือบรรยากาศหน้าฝนนี่ก็ สดชื่นไปอีกแบบเนาะต้นไม้เขียวเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหบรรยากาศบ้านเราอันนี้อำเภอบึงโขงหลงนะคะ
จังหวัดด้วยจังหวัดด้วย
เนาะจังหวัดจังหวัดบึงกาฬ นี่บรรยากาศอันนี้เป็นภูลังกานะคะนี่บรรยากาศสวยงามเหมือนกัน ทางเข้านี่ก็จะเป็นสวนสวน
คนที่พูดเมื่อกี้ก็คือ
อ่า
เอานี่ไงจุดที่หนึ่งเขาว่า
ก็ นะคะ
อันนี้จุดที่สองนะ
อาวุธ
อ่า
โอเคได้หาที่ขับรถก่อน
อ่าอ่า รู้สึกรู้สึก คนขับรถจะพาหลงทางแล้วล่ะ
เมื่อกี้แกบอกจุดที่หนึ่งเขาว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวรถกลับอยู่ฝั่งเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นะคะ
แยกซ้าย อ่า
เสียงที่คนพูดก็คือช่องไทยเมืองการมากินเที่ยวเล่นนะคะ
อ๋อวันนี้ช่องไทยบึงการพามาลั๊นลาใช่ไหม
ค่ะ
พาช่องข้าวหอมมาลั๊นลาเออเดี๋ยวเราไปดู ไทยบึงการจะพาไปไหนมั่งวันนี้น่ะ โอ้พอดีพามาดูพามาดูอ่า
แล้วก็พี่เสียดิ่ง
ตรงหน้าผา
พี่เสียดิ่งก็พา
พี่เสียดิ่งก็พามาอีกพี่เสียดิ่งเป็นคนขับรถด้วยนี่ โอ้โหหล่อเข้มเลยวันนี้ พี่เสียดิ่งเป็นคนขับรถให้นะวันนี้
ใส่บ้างใส่บ้าง
โอเคเดี๋ยวกลับรถนิดนึง อ่า มันจะมัวคุยกันหลงทางเลย แต่บรรยากาศดีเนาะหน้าฝน มันก็จะต่างจากหน้าหนาวนิดนึงหน้าหนาวก็จะเป็นช่วงใบไม้ผลิไอ้ใบไม้ใบไม้ร่วง มันก็จะออกเหลืองๆแรงๆแดงๆหน่อยแต่ถ้ามาหน้าฝน มันก็เป็นช่วงน้ำตกนะคะเที่ยวไหนก็จะเป็นน้ำตก บรรยากาศสวนยางก็เขียวชอุ่ม
มือข้างที่ต้องถือถ่ายบวมเลยนะคะ
<laughs> เมื่อวานโดนแตนไฟ อ่ะเดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวเราค่อยไปพาไปดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ขับรถเข้าไปก่อนเลี้ยวขวาค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ